มาครับวันนี้เรามากับ อาร์ สามสอง นะฮะเช่นเคยอย่างที่ผมพูดไปดูคลิปนะครับว่าผมจะเอาจากรถที่ผมมีก่อนส่วนคันอื่นที่ทุกคนขอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเวลามานั่งฟาร์มอะไรขนาดนั้นเรื่องส่วนตัวเราก็มีเยอะแยะเนาะมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยเรื่องส่วนตัวก็ขอเอาจากคันที่มีก่อนนะครับตามเคยตามที่พูดไปดูคลิปเลยใครที่ขอคันอะไรที่ผมไม่มีนอกจากนอกเหนือจากที่ผมทำลงคลิปไปก็ทนรอหน่อยทุกคนทนรอหน่อยหรือไม่ก็ถ้ารีบๆก็ไปเอาคลิปฝรั่งเลยไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็รอคลิปผมมาผมจะได้อธิบายแบบง่ายๆเข้าใจแน่นอนก็มาครับเข้าเรื่องเข้าเรื่อง วันนี้เนี่ย อาร์ สามสอง ผมไม่ใช่ step ที่ใช้ได้ทุกสนามนะครับก็คือ step นี้เน้นทางตรงอย่างเดียวนะทรงทรงเน้นทางตรงเลยอันนี้ ถามว่า drift ได้ไหมก็ drift ได้ถ้าฝืนถ้าฝืน drift มัน drift ได้ครับแต่อันนี้คือเน้นทางตรงไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ซึ่งสไตล์แต่งรถผมจะชอบแต่ง clean clean เงียบเรียบๆอยู่แล้วไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรอันนี้คือ อาร์ สามสอง ผมไม่ได้ใส่ชุดแต่งเลย ติดแค่สติกเกอร์ข้างแล้วก็เนี่ยเปลี่ยนสปอยเลอร์แค่นี้เองไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย แล้วก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนแค่เนี้ย เปลี่ยนล้อแค่นี้แหละครับแล้วก็โหลดเตี้ยลงมา ปกติ อาร์ สามสอง ท้ายมันจะโด่งใช่ปะผมก็ไปโหลดลงมาให้มันพอดี balance balance กันคลิปนี้เสียงผมแปลกมันต้องแปลกใจนะ คอแห้งครับโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องคีโมเยอะแหละเอาว่าเราไปดูความแรงกันก่อนส่วนเรื่อง stat ต่างๆนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราไปดูในร้านที่หลังนะครับผมก็จะขับไปงี้แหละไม่ตัดหรอกนะครับให้ชมบรรยากาศ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของ อาร์ สามสอง คือมันมีเสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์ของ อาร์ สามสอง ครับคือนี้ครับ เนี่ยแหละครับคือเสียงสวรรค์ของ อาร์ สามสอง บอกเลยได้ยินทีแล้วขับโคตรมันอ่ะ แต่ตอนตอนสับแบบไม่ไม่ยกคันเร่งไม่ได้ยินนะต้องสับแบบเนี้ย ถึงได้ได้ยินนะครับ เดี๋ยวต้องเนี้ยถึงได้ยินแต่ถ้าสับแบบสับระเบิดแบบเนี้ยนะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยไม่ได้ยินนอกจากเราจะปล่อยคันเร่งนะ ก็ถ้าถามว่าทำไมไฟไม่ออกท่อผมหมก ขนาดป้ายทะเบียนยังเขียนคำว่าสต็อกเลยนะฮะสต็อกก็คือเดิมครับเดิมโรงงาน ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ความเป็นจริงทำแล้ว แต่แค่ปิดไฟออกท่อไว้เฉย เพราะนั้นป่ะ เราไปกดสุดเดี๋ยวข้างบนดีกว่า ถ้าเสียงเกมดังเกินขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนได้เสพบรรยากาศ อันนี้บอกก่อนว่าผมจูนเผื่อไปอยู่แล้วนะครับแรงปลาย เผื่ออัปเกรดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะตันที่สองแปดสาม แต่คงที่ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่คงที่เท่าที่ผมลองมาตอนก่อนจะมาอัดคลิปคือสองแปดศูนย์แบบนิ่งๆเลยอะ นิ่งๆแบบไม่ขึ้นเนินลงเนินเลย แต่ก็อาจจะมีรถบ้างเวลาเลี้ยว เห็นไหมก็จะเหลือสองเจ็ด สองเจ็ดปลายๆนิดๆนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแรงปลาย ต่อไปทุกคนเราไปดูกันว่าผมจูนอะไรไปบ้างนะฮะ อ่ะโอเค เรื่องของ performance นะครับ แล้วก็การจูนผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็ทำตามกันได้ถ้าเกิดใคร อยากได้ทรงแบบนี้ นะวันนี้ก็เป็นส่วนของโช้คนะ ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องพวงมาลัยนะครับ หรือว่าวงเลี้ยว ผมตั้งไว้อันบนเป็นแปดไอไม่ใช่แปดดิเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างเป็น สิบแปด นะครับ เขียนก็เลข สิบแปด ไว้ก็ได้ ไม่ต้องไปเขียนตามที่เห็นบนจอฮะ อันนี้เกมมัน setting ให้เองครับ มัน auto set ให้เอง เวลาเขียนแปะปุ๊บมันจะเปลี่ยนให้เลย อ่า ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยผมก็เป็นอันบนเนี่ยเป็น stage สาม อันข้างล่างเป็น stage หนึ่งอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ฟาร์มเก็บ อ่ะ ส่วนเบรกก็เป็นเบรก stage หนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องเบรกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เน้นกดสุดอย่างเดียว ต่อมาก็เทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยว stage สามเลย ตามมันก็เนี่ยครับ ตามกราฟที่ทุกเห็นด้านขวาเลย ทุกเห็นอะไรวะ ทุกคนเห็น เออ มึนๆเมาๆเนี่ยง่วงนะฮะ ก็นี่เลยครับแรงม้าอยู่ สี่ร้อย กว่า อยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สี่ร้อยหกสิบห้า ม้าอ่ะ ส่วนไล่เบาก็เป็น stage สามเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นออฟเซ็ตของล้อนะครับ ก็คือล้อยื่น ซึ่งผมตั้งให้มันพอดีกับตัวรถนะครับ ใครชอบทรงเดิมๆอันนี้ก็เอาไปผมก็ได้นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ว่าอะไร อ่ะ ส่วน อี ซี ยู ก็เช่นเคยเป็น stage สามแล้วนะฮะ ก็นี่เลยเนี่ย backfire ผมปิดไว้ ก็คือไฟออกท่อผมปิดไว้นะครับ ทำทรงหมก คันนี้หมก ต่อมาก็เป็นพวกระบบอากาศนะ ท่อ exhaust ข้างบนก็เป็น stage หนึ่งนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ว่างฟาร์ม ส่วนอันล่างเนี่ยก็เป็น stage สามนะฮะ ต่อมาก็ fuel injector นะฮะ หรือว่าหัวฉีดนั่นเอง หรือว่าระบบน้ำมันนั่นแหละ ผมก็เป็น stage สองอยู่ยังไม่ได้ฟาร์มเก็บนะฮะ อันนี้ก็เป็นโหลดสูงโหลดต่ำนะครับ แล้วก็ล้อแบะก็ใครจะเอาผมก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่ะ ต่อมาก็เป็นเกียร์ เกียร์ผมจูนไว้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้นะครับ มันมีห้าเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถกดหยุดหรือกดหยุดดูแล้วก็ทำตามก็ได้นะฮะ แรงปลายก็จะตันอยู่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ จากที่ผมลองเมื่อกี้อยู่มันมีเกินไป สองแปดสาม ด้วย แต่ถามขับจริงมันถึงไหมมันถึงอยู่ สองเจ็ดห้า แบบคงที่นะ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหก สองเจ็ดเจ็ด อยู่ประมาณเนี้ย ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เพราะว่ามันฝืนจูนฝืนแล้วมันสุดๆแล้ว มันก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่ารถมันยังเป็นโมเดลเก่าอยู่เลย เก่าไม่เก่าก็สังเกตจากรายละเอียดมันดูครับ มันจะดูแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่เหมือน อาร์ สามสี่ นะฮะ เห็นไหมกระจกยังเป็นกระจกทึบดำอันนี้เลยนะฮะข้างหน้าก็ไม่มีเลยเลยโล่งๆเลยครับยังเป็นโมเดลเก่าอยู่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสโดยรวมก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับป้ายทะเบียนก็ช่างมันไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ประมาณนี้นะครับถามว่ามัน drift ได้ไหมก็ได้นะถ้าคุณฝืนอาจจะผมทำให้ดู ปิดแชทเงินปิดไม่ได้โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับ drift ได้ไหมได้แต่ว่าต้องฝืนหน่อย นะฮะเพราะว่าผมทำมาไว้เน้นแรงปลายโดยเฉพาะเลย อ่ะเดี๋ยวทำโดนัทให้ดูก็ได้ว่ามันทำได้ไหมนะ ด้วยความที่รถมันขับสี่อะเนาะถนนมันต้องกว้างหน่อย เนี่ยโดนัทก็ทำได้เนี่ย มันเป็นรถมันขับสี่เห็นไหม มันจะ drift เหมือนไม่ได้ drift เหมือนเราเลี้ยวเฉยๆนะดูจากล้อหน้าได้เลย ก็ตามนั้นนะครับเวลาคุณจะ drift ก็ฝืน drift หน่อย ถ้าเกิดจะว่าสองไป drift แบบสไตล์ผมนะ แต่ก็ยังบอกไว้นะฮะก็คือเน้นแรงปลายโดยเฉพาะเลย เน้นแรงปลายเน้นขับสนุก โอเค ก็โดยรวม มีประมาณนี้นะ อาร์ สามสอง นะฮะไม่มีอะไรมากเลย จบแบบรวดเร็ว ขออีกทีขออีกทีกำลังมัน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอออีกอย่างหนึ่งลืมบอกเลย Cineware S สิบห้า นะครับที่ผมเคยจูนไว้จากคลิปที่ผ่านมาเมื่อนานมาแล้วนะฮะ ผมได้แก้ไขนิดๆหน่อยๆก็ไปดูได้ที่โพสต์หน้าช่องผมนะฮะผมเขียนรายละเอียดไว้แล้วนะครับก็ตามนั้นนะครับไม่ได้แก้อะไรเยอะขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เอาทำคลิปลงนะก็ไปดูตามหน้าโพสต์ของช่องผมได้เลยนะครับผมเขียนไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่ทุกคนรู้เลยก็คือรถทุกคันที่ผมจูนนะผมจะจูนไว้เผื่ออยู่แล้วเผื่ออัปเกรดนะครับเพราะฉะนั้นสุดเกียร์เดิมเลย สไตล์เดิมเอาแบบสุดเกียร์เดิมที่ผมใช้เลยก็ได้แล้วคุณก็ไปอัปเกรดเพิ่มเอาถ้าแต่ถ้าอัปเกรดแล้วบางคันมันอาจจะเกินเกินกว่าที่ผมคาดเดาไว้หน่อยก็คุณก็ลองไปปรับเพิ่มปรับลด Final Drive ก็ได้ครับมันจะได้เอาแรงปลายเพิ่มให้ก็ตามนั้นนะครับไม่มีอะไรมากโอเคพูดผิดๆถูกๆตรงไหนมันงงไม่ต้องแปลกใจนะครับผมง่วงวันนี้นอนน้อยนะครับนอนตีห้าตื่นเที่ยงอะคิดว่าไงตื่นเพราะอากาศมันร้อนล้วนๆเลยโอเคก็ไปแล้วครับทุกคน see you again เจอกันคลิปหน้าไว้มีอะไรมาอีกก็รอชมรอดูเช่นเคยนะครับเวลาว่างก็ตามคอนเซปต์ช่องผมเลยก็คือ ว่างตอนไหนก็ลงคลิปตอนนั้น จริงๆกะจะ live stream ด้วยหลังจากอัดคลิปเสร็จแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับดูจากสุขภาพตัวเองตอนนี้แหละ แล้วก็ฟังจากคอผมที่เสียงมันหลงมันเมื่อกี้ได้เลยว่าไม่ไหวแล้วต้องไปนอนพักเพื่อโอเคไปครับทุกคน see you again บ๊ายบายเจอกันใหม่บุย
No more gas in the red, can't even get it started. Nothing heard, nothing said, can't even speak about it. All my life on my head, don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. It's a thief in the night to come and grab you. It can creep up inside you and consume you. A disease of the mind, it can control you.